สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีผู้ใดที่มักหาอยู่หากินนะครับ หากินตามธรรมชาติ หาปูหาปลานะครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดท่อ pvc เอาไว้ถ้าดักปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ง่ายๆครับพี่น้อง เฮ็ดบ่ยากนะครับ เฮาได้ท่อ pvc มานะครับ เฮาก็มาตัดแบ่งให้มันประมาณเมตรหนึ่งพี่น้องนะครับ ท่อเส้นหนึ่งมันยาวประมาณ 4 เมตรนะครับ เฮาแบ่งได้เป็นสี่ท่อนนะครับ เฮ็ดไปได้เป็นสี่บั้งนะครับ มาตัดเฉียงๆ เฮ็ดเป็นปากฉลาม แล้วก็บากลงจักหน่อยครับ เพื่อที่จะใส่ลิ้นนะครับ ลิ้นที่เฮาตัดให้มันพอดีกับฮูเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เฮ็ดรูปประมาณรูปวงรีไข่ๆ วงไข่จังซี่ล่ะพี่น้องนะครับ สอดเข้าไปนะครับ แล้วก็พับขึ้นมาสอดเข้าฮูที่เฮาบากไว้นะครับพี่น้องนะครับ แล้วเฮาก็เอาสกรูนะครับ สกรูเนี่ย สกรูสั้นๆนะครับ ขันติดไว้นะครับ ติดตรงที่เฮาพับไว้นะครับ มันก็เป็นลิ้นกันกลับนะครับ เวลาที่ปลาไหลเข้าไปนะครับ มันก็สิออกบ่ได้นะครับพี่น้อง ลิ้นตรงนี้มันทำหน้าที่ประมาณนี้นะครับ เฮาได้ประมาณนี้แล้วนะครับ นี่ อันนี้คือทางหัวนะครับ ทางหัวทางปากเข้านะครับ ก็สิเรียบร้อยนะครับ ส่วนทางท้ายนี่เฮาสิปิดตายนะครับ พี่น้องสิใส่ฝาปิดตาย หรือว่าพี่น้องสิเอาบากเป็นสี่แฉกนะครับ แล้วก็ไปลนไฟแล้วก็พับปิดไว้ก็ได้ บ่มีปัญหาพี่น้องนะครับ เฮ็ดง่ายๆนะครับ ถ้าอยากประหยัดแน่ก็บากเป็นสี่แฉกนะครับ แล้วก็เอาไปลนไฟฮ้อนๆ แล้วก็พับนะครับ พับปิดดากไว้นะครับ ปิดตูดมันไว้นะครับ เพื่อที่เฮาสิประหยัดต้นทุนจักหน่อยนะครับ เฮ็ดง่ายๆนะครับ ที่เฮาดักปลาไหลจากท่อ pvc นะครับ เอาไว้ถ้าหาอยู่หากินเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อนะครับ ฝากติดตาม ฝากให้กำลังใจกันแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ